พี่เบ้งพี่เบ้ง
ครับ
ถ้าพูดคำว่าผ่าตัดน่ะเราจะมีคำไหนในภาษาอังกฤษบ้างคะ
ก็จะมีสองคำหลักๆนะ surgery กับ operation
อืมแล้ว surgery กับ operation ต่างกันยังไงคะพี่
คำว่า surgery เนี่ยใช้ในเชิงทางการแพทย์
ค่ะ
เป็นคำเรียกทั่วๆไปนะครับ
อ่า
แต่ในเชิงปฏิบัติเราจะใช้คำว่า operation นะครับ
อ่า
ถ้าเป็น verb เราจะใช้ว่า operate
อ่า
นะครับ
แล้วถ้าสมมติจะบอกว่าการผ่าตัดครั้งเนี้ย ใช้เวลานานแบบ3 ชั่วโมงเลย
ยกตัวอย่างเช่น The operation took 3 hours.
โอเค
The operation took 3 hours.
อืมงั้นขอพี่เบ้งยกตัวอย่างคำว่าประโยค surgery ด้วย
Surgery ใช่ไหมโอเค
ค่ะ
She is in surgery now. She is in surgery now.
ก็คือเขา อยู่ในกระบวนการการผ่าตัดตอนนี้อยู่
ใช่นะครับแล้วเน็ตรู้ไหมว่า
อ่า
surgery อ่ะมีแบบไหนบ้าง
โอเค surgery จะมี 3 แบบนะคะ มันก็จะเริ่มต้นมาตั้งแต่
อืม
major surgery ก็คือการผ่าตัดใหญ่
อืม
ก็จะเป็นการแบบดมยาสลบเนาะ
อืม อืม
กับอันที่ 2 ก็คือ day surgery หรือว่า day case
อืม อืม
ก็คือการส่องกล้องหรือการ
อืม
ตรวจเอาตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ
โอเค
และอันที่ 3 ก็จะเป็น minor surgery ก็คือการผ่าตัดเล็ก เช่นผ่าหูดผ่าฝี แบบนี้ค่ะพี่เบ้ง
เข้าใจแล้วครับ